สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แซ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปีย
น วันนี้มาอยู่กับรถอะไรคะ
วันนี้มาอยู่กับ Teana คันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ปี 2012 นะคะ
ค่ะ 2012 ตัวนี้เป็น 200 XL ซีดาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือรถคันนี้นะ พี่บอกเลยว่าเป็นรถระดับผู้บริหารเลยทีเดียวนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ
อืม
Accord Camry
อืม
สู้ไม่ได้แน่นอนตัวนี้คือที่สุดภายในกว้างขวาง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันว่ามันดียังไงบ้าง
ค่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยเปียโนดูยางมิชลิน
โครงสร้างดียังไง ค่ะ
โอ้โห แม็กเดิมๆโรงงานหาที่ไหนไม่ได้แล้วแบบนี้
ค่ะ คือเจ้าของต้องใส่ใจด้วยแหละที่เขาให้ยางมิชลินมา
ถูกต้อง รถที่เป็นยางมิชลินนะคะยางมิชลินถือว่าเป็นยางที่มีระดับในระดับหนึ่งเลยสำหรับคนที่เล่นรถนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลรถรักษารถเขาจะใช้ยางตัวนี้กันเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆสำหรับคันนี้
ค่ะ ตัวจับโครเมียมมี keyless ให้ด้วย
ใช
แล้วก็มีคิ้วเดิมๆนะคะของเทียน่า
่ ค่ะ
อันนี้คันนี้ยังใหม่อยู่นะ แบบว่าเจ้าของเหมือนจะดูแลดีด้วย
ดูแลดีมากค่ะคันนี้
ปี 2013 เนาะ
12
12 2012 แล้วก็เป็นตัว
ใช่ เป็นตัว 200 XL นะคะ
ต้องใหญ่ด้วยแหละข้างใน
ใช
เพราะว่าหน้าทรงของเขาคือเป็นทรงยาวเนาะ
่ ถูกต้อง
แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 4 จุด คือครบครันมาก
ไฟก็ออกแบบมาสำหรับ Teana โดยตรงนะคะ
ๆ ใสมาก
ดูไฟนะคะ ตะมุตะมินะคะ
ค่ะ
สวยระดับรถผู้บริหารอยู่แล้วเทียน่า
คือใส่กริ้งเลยนะแบบใหม่ๆเลย
ใช่
ค่ะ
ข้างหลังก็คือเปียโนเข้าไปนอนได้เลย
อ๋ออันนี้อุปกรณ์ยังมีครบอยู่
อุปกรณ์ทุกอย่าง ครบนะคะ ยางอะไหล่ทุกอย่างใหม่ๆเลยเดิมๆโรงงานเลยค่ะคันนี้
ค่ะ คือครบครันมากๆ
ประแจทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ
อันนี้เดิมๆจากศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ
ได้ค่ะ
ดูข้างหลังซะก่อน โอ้โห หาสวยกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้ว โดยเฉพาะ 200 XL ตัวนี้เลย
ค่ะ มาในส่วนของภายในของ Nissan Teana ตัวนี้นะคะ เขาเป็น 200 XL Sport Sedan นะ ก็คือมีความสีดำนะคะ สปอร์ต หรูหราด้วยตัวคาดไม้สีลายไม้เนาะ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ เขาใส่ใจมากนะคะ เขาปูพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือสะอาดสะอ้านมากๆ เป็นไงบ้างคะพี่แซน
พวงมาลัย3ด้านนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ โอ้โห
ค่ะ คิ้วเรียบร้อย
ใช่ สปอร์ตสุดๆนะคะใครชอบความสปอร์ตต้องคันนี้เลย
แล้วก็ สะอาดมากเลยนะแบบเจ้าของเก่าดูแลดีเนาะ
ใช่
ก็
ใช่
ทุกอย่างยังใช้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย คือราคาเขาถูกมากๆด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ มาจากคลิปนี้พี่ขายเลย
ค่ะ
319,000 ผ่อนไปเลยโน 72 งวด
โอ้แต่ได้รถในราคาแบบว่าถูกมากๆแล้วก็เป็นรถ
ใช่ถูก
ผู้บริหารด้วยนะ เบาะนุ่มมากๆด้วย
ดีตรงไหนรู้ปะ
ดีตรงไหนคะ
ผ่อนไม่ถึงหมื่น รถคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าๆ
คือถูกมากๆค่ะ
ผ่อนได้ถึง 72 งวดเลย บอกเลยว่าสุดคุ้ม
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันไหมคะเพราะว่าด้านหลังเห็นว่ากว้างมากๆเลยไปในส่วนด้านหลังของ
ได้ค่ะ
Nissan Teana นะคะ เขาก็จะใส่ใจคนนั่งด้านหลังมากเลยนะคะคือเหมาะกับผู้บริหารเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็แบบให้ความแบบ กว้างแล้วก็ขายาวแบบว่าไม่ติดเลย
ใช่ เหมือนเรานั่งโซฟาอยู่บ้านอะเอาง่ายๆเพราะว่ามันเป็นรถผู้บริหารนะเทียน่า
ใช่ นั่งได้ 3 คน แล้วก็เรียบร้อยมากเลยนะคะ
ใช่
ทุกอย่างแบบว่า พักแขนได้สบายอ่ะ
ถูก
แล้วเบาะมันนุ่มอย่างที่หนูบอกไหม
ใช่สุดๆเหมือนนั่งโซฟาไงใช่เทียน่าคันนี้คือสุดคุ้มมากๆใช่มีแอร์หลังนะคะ
คือนั่งแล้วแบบเด้งๆเนาะ ใช่ แล้วเราก็ไม่ต้องแย่งแอร์กันด้วยนะคะ ค่ะ ปรับได้ด้วย แล้วก็แบบว่าแยกสองฝั่งเนาะ เรียบร้อย ใครสนใจคันนี้ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อที่พี่แซนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ราคาพิเศษ 319,000 บาท
ค่ะ
จัดผ่อนให้ 72 งวดตกเดือนละไม่เกิน 6,500 เท่านั้นนะคะติดต่อมาเลย 083-222-2203 Kitsadagoodcar นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เปียแล้วก็พี่แสนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย